เออ เออ มันยังหัว คือว่า
หนาม โอ้ยหนักหนักจังเลย
วิอุ้ยไฟแรง
หนัก โอ้ยหนัก หนักจังเลยโอ้ยหนาม
มึง มึง
โอ้ สัตว์ เอาหมอเบี้ยวอีก โอ้
Okay.
ย ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับรายการครัวเถื่อนนะคะเราก็จะแบบมาทำ อาหารเวลาอยู่บ้านแบบช่วงกักตัวอะไรประมาณนี้
นี่นะคะ
มาม่าเผ็ดเกาหลีก็คือตอนนี้ก็เงินไม่มีด้วยแล้วก็สมองไม่มีด้วยคอนเทนต์ก็ไม่มีด้วยอ่านเลิศ ทุกเอาสัตว์ ก็อย่างอื่นเลยเราก็จะมาต้มก่อนเนาะ
นี่ต้มไส้บิ๊กปะ
ฮะ
ต้มไส้บิ๊ก
เป็นบาทอีกต้มไส้โคกนะสู อ่ะแล้วก็จะฉีกก่อน
นี่อย่าง
มึงวางไว้ก่อนมั่วแล้วมั่วแล้ว ห่อแรกจ้า
Okay.
เราจะต้มเป็นห่อๆไปเพราะว่าเราจะแข่งกันกินนะ
เดี๋ยวก็บอกน้ำใส่ก่อน
ก็ใส่สี่คูณ เอาเอา
กลัวเถื่อนไง
ใส่ลงไปจ้า
อันไฟกับว่าเปิดเด้อ
เออเปิดไฟก่อน
อ้าว
โอ้ยมาสร้างสะดีสัว
โอ้ย
เดี๋ยวก็สิมีคลิปอีหยังก่อน เดี๋ยวก็มีข่าวออกมาว่าไฟใหม่ก่อภัย
อี พี ต่อไปก็จะเป็นคลิปดับไฟป่า
ค่ะแล้วก็จะมาแบบช่วยกันดับไฟพอแล้วค่ะ
Okay.
พอลืมเอาฝาหม้อมา แล้วก็จะใส่ลงไปเลยนะ
ไม่
ก็แล้วตอนนี้ก็รอนะรอ มาดูค่ะมันก็ต้มอยู่นะ อ่ะตอนนี้เราก็จะแบบต้มเสร็จแล้ว <laughs> ต้มเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะส่วนตัวของเราเองนะทุกคน เราจะเอาเปรียบโดยการเรามีโต๊ะเราก็จะมาแข่งกันกินว่าใครกินหมดช้ากว่า เอ้ย ใครกินหมดเร็วกว่าคนนั้นชนะ แล้วก็คนที่กินแบบว่าช้าเนาะว่ากินยังไม่หมดอ่ะ เราก็จะแบบว่าลงโทษนะทุกคน
อุ้ย เถื่อน
เราก็จะลงโทษโดยวิธีการ อ่าทำอะไรดี เราจะลงโทษโดยการเอาไปโผดที่ดอนนะคะ ทุกคนรู้จักคำว่าโผดไหมเออเอาไปโผดเอาไปทิ้มนั่นน่ะ
โหด
เราก็จะเอาไปโผดนะทุกคน
เดี๋ยว
ก็เราจะมาเริ่มกินกันเลยนะหนึ่ง
อุ้ยพูดอะไรไปสูง
สอง สามเดี๋ยว ลืมบอกก็อันนี้เรากินเป็นคูณสองอันนี้กินแบบเผ็ดแบบธรรมดานะทุกคนก็หนึ่งสองสามเริ่มอ้าไม่เอาแล้วกลับบ้านแล้วค่ะโอ้ยบ่ไหว กูบ่ไหวแล้ว มึงเอาเลยเผ็ดเผ็ดอ่ะใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะนะครับทุกคน ใครที่แพ้ก็โดนทำโทษนะ มันกินไปแล้วคำหนึ่งสัว
หรือว่าเราใส่ผิดซอง
ของกูก็เป็นว่าเผ็ดเผ็ดว่ะ <laughs> ปากจมเฮ้ย
มันก็เป็นเผ็ดๆว่ะ
กูว่าเผ็ดอ่ะ มาค่ะ มาต่อกันคำที่สอง แบบยั่วๆนะสัว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะมากเด้อ
หัวเขาใส่ผิดซอง
น้องแพรดิ
อยากกินน้ำอ่ะ
ไปกินน้ำดีถ้าอยากกินนะ
อะไรครับเนี่ย
นั่นดูว่าอะไรครับเนี่ย
ผู้บ่าว คือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ
ไปดูต่อกัน ทีแรกว่าจะกินแบบมาม่าเผ็ดมาเลเซียเนาะ นี่มาม่าเผ็ดมาเลเซีย ก็แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วทุกคน ต้องกินข้าวมาก่อนนะไม่งั้นอาจตายได้
อืม อืม เอามาเอามา เอามาเฮีย
เร็วๆกูกับเพชร
เอาหมอมาใส่กันเพชรพอ
อ่ะ
แม่หมอมา
เฮ้
โอ้ยไม่อยากกลัว
สไตล์แด
แป้หมอมากันเพชรไป
ตีไฮ
โอ้ เจ็บ หมอ หมอ
เอามาอยากสวัสดี
เอามากันเพชร
เอา
ทุบทุบ
เอาหัวมึงสาผมไหมนี่สัตว์ เอามาสิเฮีย ไม่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็แบบใหญ่ location ไหม
กลัวตากล้องอยากกันฮะ มันไม่อยากน้ำกูนะ
ดูแล้วเงียบรู้แล้วเงียบ จากกล้องมาเนี่ย กูอยากให้เห็นนะ อยากให้เห็นดูปากมันดิ เหมือนเด็กอนุบาลอ่ะ ปากสวยมากจ้าลิปลิปเบอร์อะไรคะลูก
เบอร์สิบสี่
เป็นโทนแบบส้มอิดอะไรประมาณนี้เลิศ
เลือกกู เพชร
น้ำ ชนะจ้า วินวิน
มันคมคือหรอก
เดี๋ยว ให้หายเผ็ดก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปต่อไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหวแล้วเจ้